รับทราบพ,พระบรมราชองการโปรดเกล้าประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีด้วยได้มีพระบรมราชองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีผมจึงขอเชิญท่านสมาชิกได้คุณนานย,ยืนขึ้นเพื่อรับฟังพระบรมราชองการครับเชิญท่านเลขาธิการได้อ่านพระบรมราชองการครับพระบรมราชองการประกาศแต่งตั้ง รัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระบรเมเทรรามาธิบดีศีสินทระมหาวชิราลงกรพระวชิรเก้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดก้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองทานชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่16สิงหาคม พุทธศักราช2,567แล้วนั้นบัดนี้นางสาวแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพักกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรี ดังต่อไปนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและร yeah. ัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพิรพันธ์ สารีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายพิชัยชุนหะวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายประเสร,ริฐจันทระรวงทองเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายชูศักดิ์สิรินิน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรศสินทุภยัยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกนัทพลนาพานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายจุนพันธ์อมรวิวัฒเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายมานิตสงีงยมพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายสรวงเทียนทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางสาวสุพมาศอิสระพักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมนางนรุมน์พินโยสินวัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอิทธิศริรัตยากรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอัคราคมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางมณพรเจริญศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุรพงศ์ปิยะโชต เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการากระทรวงคมนาคมนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายพิชัยณลิธพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายนภินทรศรีสันพรางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุชาติชมกินเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายทรงศักดิ์ทองศรี เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวซาบีดาไทยเศษเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวธทียรัตส์สำเร็จวานิชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนางสาวสุดาวัน หวังสุปกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลตำรวจเอกเพิ่มภูลจิตชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายเดชอิฐขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายเอกนัทพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่3กันยายนพุทธศักราช2567เป็นปีที่9ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการแพทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรี